สวัสดีค่ะชื่อเจี๊ยบเด้อค่ะมื้อนี้ก็สิมาแชร์ประสบการณ์ดีๆให้เพื่อนๆฟังเด้อกะแต่ก่อนเจี๊ยบหนัก 85 โล สังเกตจากรูปนี่ค่ะ อ้วนแฮงแฮงสิใส่เสื้อผ้าตัวใดก็บ่มั่นใจซื้อเสื้อผ้ามาก็ใส่บ่ได้อึดอัดฟิต ไปย่างห้างไปย่างตลาดซื้อมาก็ใส่บ่ได้มาที่นี่พอมาพบผลิตภัณฑ์ Timeless S นี่นะคะหมู่แนะนำมาหมู่บอกว่ากินแล้วเห็นผลดีอีหลีสำหรับตัวเจี๊ยบกะมาลองพอลองแล้วก็ติดใจค่ะ เพราะว่าเปรียบเทียบกับผลิตภัณฑ์อื่นๆแล้ว อันนี้ดีอีหลีเพราะว่ามันบ่มีผลข้างเคียงบ่โยโย่บ่เฮ็ดให้เวียนหัวแล้วก็ น้ำหนักลดลงอย่างที่เห็นเนี่ยล่ะค่ะ จากอ้วนๆก็มาหุ่นดีจั่งซี้ จากแต่ก่อนนะคะ ไปมหาลัยจั่งซี้หมู่ก็ล้อว่าอีอ้วนจั่งซั้นจั่งซี้ ตอนนี้บ่ได้เลยค่ะ แบบว่ามีแต่คนมาทักมาถามว่าไปเฮ็ดหยังมาไปกินหยังมาคือหุ่นดีแท้เจี๊ยบขอแนะนำเลยนะคะ ผลิตภัณฑ์ Timeless S ค่ะ กินแค่มื้อละเม็ดมื้อละครั้งจัดเต็มค่ะ